สรุปผลการแข่งขันศึกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เกมคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงอุ้ยเสี่ยวป้อโรงเรียนกีฬาลำปางเจอกับทางฤทธิชัยโปรมวยไทยหัวหินเรทก่อนชกนะครับฤทธิชัยรุ่นพี่ต่อ สิบเก้า รูปเกมนะครับสามยกแรกแดงถอยตั้งรับน้ำเงินฤทธิชัยนะครับก็เดินบุกคู่ไปเรื่อยครับเอาใจข่มรุ่นน้องผ่านสามยกนะครับราคาน้ำเงิน ห้าหนึ่ง ครับหมดสี่ยกน้ำเงินต่อแพง เก้าสิบเอ็ด นะครับแดงเองก็พยายามจะเล่นวงในนะครับแต่ก็ดูเหมือนจะไม่เป็นผลขึ้นยกห้าแดงนี่ออกท่าว่ายอมเลยครับครบยกไม่มีปัญหาฤทธิชัยชนะคะแนนไปครับเปิดหัวคู่หนึ่งศึกมวยไทยเจ็ดสีใครที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับผลมวยคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงเพชรเอกใต้เพชรบุรีเจอกับทางสิงห์ฉลามสพงมรครับเรทก่อนชกสิงห์ฉลามต่อ เจ็ดสี่ นะครับรูปเกมสิงห์ฉลามแกเดินเบียดจับคอตีเข่าครับทำราคาห่างออกมาหมดสามยกในต่อแรงๆประมาณ หกหนึ่ง แล้วครับแล้วฝ่ายแดงเองต้องบอกว่าก็พยายามเดินสู้นะครับแต่ว่าเกมวงในน้ำเงินดูดีกว่าผ่านสี่ยกน้ำเงินหกสิบเอ็ดครบห้ายกไม่มีปัญหาสิงห์ฉลามชนะคะแนนไปครับผลคู่ที่สามนะครับปานเพชรเหลี่ยมธนวัฒน์ชนะน็อกยกสองเพชรอพิมลศรีครับก็เป็นจังหวะกระซวกเข่าโหดๆนะครับหลังจากนั้นก็ทนไม่ไหวครับโดนจังๆโดนจัดจะโดนจุกๆครับเพชรอพิมลศรีแพ้น็อกไปในยกที่สองนะครับโอ้โหปานเพชรวันนี้มาดีนะครับแล้วก็ตีเจ็บก่อนครับเป็นกำลังใจให้คนแพ้นะครับยินดีกับคนชนะครับมีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับผลมวยคู่ที่สี่ครับคู่เอกของรายการฝ่ายแดงเจ้าเสือใหญ่สอเตชพันธ์ครับจากทางฝ่ายน้ำเงินแรมบองสอเถรพัฒน์เรทเปิดเจ้าเสือใหญ่ต่อ เจ็ดสี่ นะครับรูปเกมต้นไม่มีใครกลัวใครนะครับยืนชิงกันออกครับถือว่าดูสนุกเลยคู่นี้ใส่กันแบบโอ้โหไม่กักครับหมดสองยกแดง สามหนึ่ง ครับโดยความน่าเชื่อถือจุดเปลี่ยนคงจะเป็นยกสามนะครับเจ้าเสือใหญ่โดนศอกหล่นต้นยกนะครับกรรมการไม่นับแรมบองเองก็เดินบุกต่อครับราคาพลิกมาน้ำเงินต่อ สามหนึ่ง นะครับเจ้าเสือใหญ่นี่ก็มีท่าทีที่จะพยายามเอาคืนเหมือนกันหมดสามยกพลิกมาน้ำเงิน สี่หนึ่ง รูปเกมหลังจากนั้นครับเจ้าเสือใหญ่ก็เดินบุกหนักๆครับแรมบองก็ถอยตั้งรับรอโต้หมดสี่ยกพลิกอีกรอบครับตอนนี้เอาแดง ห้าสอง แล้วครับยกที่ห้าขึ้นมาก็ถือว่าชิงดำนะครับแต่ว่าราคาต้นๆมีแดง สี่หนึ่ง รูปเกมแรมบองก็เดินออกแข้งก่อนครับเจ้าเสือใหญ่เนี่ยเล่นเกมรับเต็มตัวเลยครับยกที่ห้าหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ดูพอใจนะครับต่างฝ่ายต่างไม่เข้าราคาก็มีเสมอเงินเสมอแดงหมดห้ายกแดง หกหนึ่ง ครับกรรมการรวบรวมคะแนนชูแดงชนะครับ เอฟ ซี แฟนหมัดมวยครับมองใครชนะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยครับมวยคู่นี้และนี่ก็เป็นคลิปสรุปผลมวยในสัปดาห์นี้ที่นำมาฝากกันครับนี่เป็นเพียงคลิปสรุปผลมวยเท่านั้นไม่ใช่ไฮไลท์ใครอยากจะดูไฮไลท์ดูลิขสิทธิ์แท้ได้ทาง บ็อกกาบู ดอท ที วี ครับเอาไว้พอกันไม่คลิปหน้านะครับอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุขทุกคนฝากกดไลค์ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ